หนีมะเร็ง ทำยังไงบ้าง ถ้าพูดให้ เต็มเต็มคำก็คือ ทำยังไงไม่ให้เป็นมะเร็ง มี ท่านที่น้าไก่รู้จัก หลายหลายท่านนะบางท่าน มีรายได้หลักแสน บางท่านมีรายได้หลักล้าน แต่ว่าต้องมาจบชีวิตด้วย โรคมะเร็ง ก็น่าเสียดาย เมื่อก่อน เมื่อ 30 ปีที่แล้ว มะเร็งอยู่ไกลมากเลย เราได้ยินว่า พ่อของเพื่อนเป็นมะเร็ง อยู่ไปอยู่ไป มันก็ใกล้เข้ามาเลยเราก็ได้ยินว่าเพื่อนของเรา เป็นมะเร็ง อยู่ไปอยู่ไป ใกล้เข้ามาอีก ญาติของเราเป็นมะเร็ง แล้วอยู่ไปอยู่ไป เราคิดว่า ใครจะเป็นมะเร็ง ก็คือเรานั่นแหละจะเป็นมะเร็งเอง ทีนี้เราจะหนีมันยังไง มีหัวข้อหลักๆ2ข้อ ที่จะหนีโรคมะเร็ง อันที่หนึ่ง หลีกเลี่ยง สารก่อมะเร็ง อันที่สอง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ข้อที่หนึ่งก่อน หลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็ง ก็สารก่อมะเร็งก็เป็นอาหาร เข้าทางปากของเรา อันที่สองเข้าทางจมูก แล้วก็ ผิวหนัง มะเร็งก็มะเร็งปอดก็เข้าทางจมูกใช่ไหม มะเร็งลำไส้ก็เข้าทางอาหารเนี่ยกินเนื้อสัตว์เยอะๆไม่ค่อยกิน ผักผลไม้ มะเร็งตับไตไส้พุง มะเร็งนิ้ว <laughs> ไม่มีใช่ไหมมะเร็งใบหูไม่มีมะเร็งเส้นผมไม่มี มะเร็งเล็บ ก็ไม่มี ทีนี้มะเร็งเข้าทางอาหาร ก็อาหารที่เรากิน ของทอดของปิ้งของย่าง อาหารที่มันโดนไฟ จะอันตราย ยิ่งถ้ามีผงชูรสเป็นส่วนประกอบเมื่อผงชูรสเนี่ยเมื่อโดนความร้อนจะกลายเป็นสารก่อมะเร็ง ปิ้งทอดย่างต้องหลีกเลี่ยง แต่เราก็ยังกินอยู่ใช่ไหม ไส้กรอกก็ต้องหลีกเลี่ยงไส้กรอกมีสารไนไตรท์ และพอโดนความร้อนจะเป็นไนโตรซามีนเป็นสารก่อมะเร็ง หรือว่าพืชผักผลไม้ ก็จะมี พวกยาฆ่าแมลง มันจะเป็นสารก่อมะเร็ง นะ แต่ว่า ผลไม้บางอย่าง ก็ไม่มีนะ อย่างเช่น มะละกอที่ปลูกข้างบ้าน มันปลูกข้างบ้านไม่มีอยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นและไม่มียาฆ่าแมลง แต่ปลูกในสวนนะไก่ไม่แน่ใจ มะพร้าวเนี่ย ไม่มีใครไปฉีดยาฆ่าแมลงหรอก ไม่มี แต่เราก็ต้องระวังผักเนี่ยจะมียาฆ่าแมลงเยอะ เช่นผักคะน้าก็ดี ผักกาดขาว ผักไชซิม ถั่วฝักยาวเนี่ยก็อันตรายมาก ก็ต้องใช้แมลงเยอะใช้ยาฆ่าแมลงเยอะ หรือว่าแตงกวา ใบกะเพรา แม้แต่ใบกะเพรานะ เวลาที่ปลูก ในเยอะๆเยอะๆเนี่ยจะต้องฉีดยาฆ่าแมลง แมลงจะไปกินทำไมยาไอ้ใบกะเพราเนี่ยกินก็เป็ดจะตาย ต้องล้างพวกผักผลไม้เราต้องล้างให้สะอาด อาหารที่ไม่ควรกินก็เกี่ยวกับอาหารอุตสาหกรรม โดยรวมๆคือไม่ได้ธรรมชาติ ถ้าเก็บผักข้างบ้านกินนี้ก็ปลอดภัย พืชผักที่เรา ปลูกเอง ก็ปลอดภัย ทีนี้ถ้าเราปลูกเองไม่ได้ก็ต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ ทำกับข้าวกินเอง เพราะว่ากินในร้าน เราไม่มีทางรู้เลยว่า ผู้จำหน่ายหรือผู้ผลิตเนี่ยเขา ล้างหรือเปล่า แต่ถ้าจำเป็น มันก็ต้องกินใช่ไหม สำหรับชีวิตในเมืองชีวิตที่เร่งรีบ มันก็ต้องกิน การหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ก็เป็นสารก่อมะเร็ง นอกจากเนื้อปลา เนื้อสัตว์บกเนี่ย เนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจริงๆมันควรหลีกเลี่ยง ถามว่าน้าไก่กินไหมวันนี้น้าไก่ก็ยังกิน แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงให้น้อยที่สุด เพราะว่าถ้าเซาซีเนี่ยแม่ครัวก็ลำบาก เหมือนพระใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมาห้ามกินเนื้อ เหมือนผู้ที่เอาเนื้อสัตว์มาถวาย พระก็ฉันได้ ถ้าพระเซาซีอันนู้นไม่ฉันอันนี้ไม่ฉัน ในที่สุดชาวบ้าน ก็ไม่อยากคบไม่อยากเอามาให้ เราก็จะกลายเป็นพระก็จะอดตาย <laughs> ว่าง่ายๆเหมือนกันเราไม่ใช่คนทำกับข้าวนะมีแม่ครัวทำให้คุณแม่ทำให้ภรรยาทำให้ ถ้าเราเรื่องมากเราก็อดตาย แต่ว่า ก็ต้องมีหลักการว่าโอเค อันนี้คือเป้าหมายก็คือพยายามลดเนื้อแล้วก็ผักผลไม้ต้องล้างให้สะอาด ข้อที่1เกี่ยวกับ การรับสารเข้าไปในร่างกาย อันนี้ข้อที่1ก็มี 1.2 อีกก็คือ อากาศที่หายใจ ควันรถเยอะหรือว่า เป็นช่างสี เป็นพนักงานเติมน้ำมันรถที่ต้องสัมผัสกับน้ำมันเบนซินไอระเหย ต่างๆหรือว่า อยู่ในโรงงาน ที่มีฝุ่นละอองเป็นโลหะโรงกลึง อยู่ในโรงกลึงเนี่ย มีญาติมีคนข้างบ้านนักไก่ลูกเขาเป็น ช่างอยู่ในโรงกลึง เขาเป็นมะเร็งเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับอากาศเราจะต้องมี ตัวที่ปกป้องเนี่ยหรือเป็นเกษตรกรที่ฉีดยาฆ่าแมลงก็ต้องมีแมสที่มันปกป้อง สารเคมีได้นะ ไม่ใช่แค่เอาผ้ามาปิดแบบนี้มันไม่ได้ผลมันต้องมีแบบป้องกันสารเคมี 1.3 ก็คือแสงแดด การตากแดดนานๆทำให้เป็นมะเร็งผิวหนัง เป็นได้ มันจะเป็นยังไงมะเร็งผิวหนังมันจะงอกไปเรื่อยๆยังไง มะเร็งเส้นผมไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงมะเร็งเส้นผมไม่มีมะเร็งเส้นมะเร็งเล็บมะเร็งใบหูมะเร็ง เล็บฝีปากยังไม่มี อาจจะเกิดกับเราคนแรกก็ได้ เอาผ่านไปข้อ2ใหญ่ๆข้อแรกก็คือการหลีกเลี่ยงใช่ไหมข้อที่2ก็คือการสร้างภูมิให้กับตัวเอง การสร้างภูมิก็คือการนอนหลับให้เพียงพอ นอนวันละ 7-8 ชั่วโมง แต่บางคนก็นอน4 ชั่วโมงก็รู้สึกอิ่มแล้วโดยเฉพาะ คนอายุมากๆคุณตาคุณยายอาซิมอาม่า ท่านนอนไม่ค่อยหลับนอน4 ชั่วโมงก็อิ่มแล้วถ้านอนไม่หลับ ให้นอนตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงตี 2ก็ได้ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับร่างกายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยว อาม่าอาซิมแก่ๆคุณยาย นอนไม่ค่อยหลับเลยเป็นกังวล ไม่เป็นไรครับคุณหมอบอกนอน4 ชั่วโมงก็ได้ เอา โอ้โหลมดีมาก ข้อที่2ก็คือการสร้างภูมิใช่ไหม นอนหลับให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกาย สองอย่างนี้จะสร้างภูมิต้านทานกับร่างกายการนอนหลับ ก็เป็นสารการสร้างภูมิ ให้กับร่างกายเม็ดเลือดขาวจะเพิ่มขึ้น อย่าอดนอนนะครับภูมิร่างกายมันจะลดลง การออกกำลังกายก็สร้างให้ทำให้เม็ดเลือดขาวมากขึ้นโดยปกติทั่วไป คนทุกคน เราจะได้รับสารพิษแล้วทำให้มี เซลล์มะเร็งเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ว่าที่เรายังไม่เป็นเพราะว่าเรามีภูมิต้านทานที่จะไปกัดกินไอ้พวกเซลล์มะเร็งพวกนี้ ทำให้เรายังไม่เป็นมะเร็งนะ ไม่ใช่บอกว่าเราจะไม่เป็นมะเร็ง เราอาจจะเป็นก็ได้ถ้าเราประมาท อย่าประมาทนะครับ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง เป็นที่พึ่งของครอบครัว เป็นที่พึ่งของสังคม เป็นที่พึ่งของประเทศชาตินะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ